นะครับ ตัวนี้ครับมาประกอบตัวนี้นะ โอ้โห โอเคนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับแทรกเตอร์โดมนะครับวันนี้มาเก็บฟางก้อนครับก่อนที่ฝนจะตกตอนนี้ฝนกำลัง จะตกนะครับก็เอารถไถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ของเรานะครับใส่คือบ้านของรถอะไรนะ อืมบ้านของรถไถเดินตามอะฮะที่เป็นพ่วงอะพ่วงรถไถเดินตามนะครับเล็กๆเองครับ จะใส่แล้วก็ขึ้นมานะเพราะว่าหกล้อน่าจะ มาได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกลับรถยังไงนะครับ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ กำลังจะขับลงไปในแปลงครับเมื่อกี้ไปดูแปลงดูทางนะครับ เดี๋ยวไปถึงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงแล้ว
ลงมาในแปลงได้เลยนะครับ โอ้นาแปลงนี้ใหญ่มากครับรถเกี่ยวก็ชอบรถไถก็ชอบนะแปลงแบบนี้ โดยเฉพาะผมเลยยิ่งชอบถ้าไถแบบนี้นะฮะ วิ่งปื๊ดไปปื๊ดมาเดี๋ยวก็เสร็จครับเนี่ย โดยอย่างยิ่งการเริ่มจากตรงกลางนะครับ นี่ครับหกล้อ นี่ก็รถไถครับ ตั้งแต่มีเครื่องอัดฟางมานี้ได้ทำงานแทบทุกอย่างนะครับ บรรยากาศฝนก็กำลังจะตกนะครับมืดครึ้มมาแล้วฮะ นี่ครับ เชือกก็ใช้เป็นเชือกตาช้างแล้วนะครับเนี่ย สีส้ม เพราะว่าเชือกสีขาวของอะไร อะไรไม่รู้ของค่ายอะไรไม่รู้นะมันก็ไม่ค่อยดีนะมันมันขาดไว้อะ เนี่ย อันนี้คือแน่นมากเลยนะครับ มันมีขาดนะครับ ตัวนี้ เล็กๆนะครับมันเป็นของรถอ่ารถไถเดินตามนะครับ เล็กมาก นะครับ ตัวนี้ครับมาประกอบตัวนี้นะ
เราไม่ยก
โอ้โหนี่ครับนี่ครับพนักงานของเราครับ
มันจะค้นจะบอก ผมมาขึ้นรถกันมา
พนักงานหุ่นหมีนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ เอฟ บี ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ ก็โอเค ตัวนี้จริงๆมัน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 พอดีกับกับหัวรถพอดีนะมันพอดีกับหัวเก๋งพอดี นะมันก็เลยใส่ไม่ได้มากนะครับเพราะว่าถ้าเราจะวางขึ้นโดยที่ไม่มีไม้เยอะๆมันก็อันตรายนะครับ
ก่อนเนี่ยดิ
นะ ตัวนี้ยาวมากนะครับ ก็คือเราปรับสุดเลยแหละฮะ อ่ะเดี๋ยว
กูก็เลยเรียกว่ามันขึ้นรถ
ขอตัวไป เรียงฟางก่อนนะครับ คุณผู้ชมรับบทเป็นคนขับรถครับ ไม่รู้ว่าข้างหลังผิดพลาดทางเทคนิคอะไรนะ มันก็ได้เปรียบนะขับรถนะครับไม่ได้ขนฟาง เดี๋ยวผมขอเวลาเวลาขับเอ้ยขอตัวไปขับรถต่อครับบ๊ายบาย เนี่ยก็เคลื่อนมาเรื่อยๆครับ สุดแปลงละ
ว่าลูกคนไทยแต่ไม่เด็ก มาจะขึ้นอยู่ในบ้าน
เพื่อน
เอาอะไรไป
เนี่ย นี่ พี่ชายมันบอกว่ามันเอารถไถไต่มานี่ผมไม่เชื่อครับ เนี่ยคุณผู้ชม ได้ประมาณเกือบร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอารถไปจอดไว้บนนู้นครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่รถขนขึ้นไปนะฮะ เหลืออีกเยอะนะครับ
มาจะจับดีๆกัน
นะต้องเอาขึ้นไปจัดซะก่อนนะครับ นะ นี่ครับ โอ้ไม่ได้มัดไม่ได้อะไรเลยนะไม่รู้จะขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่า เยอะมากๆครับ ฮะ เสื้อกี่แส โอเคคุณผู้ชมครับจัดได้รูปแบบเรียบร้อยครับ เหนื่อยอยู่นะฮะเดี๋ยวก็กำลังมาอีกครับ คลิปนี้ผมถ่ายทำขึ้นแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้บรรยายอะไรมากมายนะครับ เห็นไหมครับ ไกลมาก ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ ห่างกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสองร้อยโอ้ ร้อยเกือบจะร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ โอเคครับเดี๋ยว รอ รถไถของเรามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนนะครับ ก็เสร็จพอดีนะครับ
มันต้องมาขึ้นน้ำตัวอย่างอยู่เด้อ
โอ้
โอ้มกินมาใส่โอม
กี่ชั้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชั้นเลยฮะ
รวมมึงเลี้ยวหลังนะมึงสิ่ง
นี่ฮะ
ทำนั่น
โอ้โห นี่ครับพนักงานของเรา สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแท็กเตอร์โดมสวัสดีครับ